สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าช่องทาง YouTube Earth MG ทุกท่านครับ วันนี้ครับเอิร์ธอยู่เช่นเคยครับ อยู่กับเจ้ากระบะ MG Extender สี่ ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้สีขาวบอกกันเลยว่าแต่งออฟโรดจัดเต็มพร้อมกับเปลี่ยนแม็กขอบ สิบแปด ซึ่งตอนนี้ราคาพิเศษมากนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาชมกันครับว่าคลิปนี้เอิร์ธตกแต่งเพิ่มเติมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างไปชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวทวนสเปคคร่าวๆสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ MG Extender คันนี้มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สองพัน เทอร์โบครับ ดีไซน์ด้านหน้าประมาณนี้เลยครับ ไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะ พร้อม Daytime Running Light ตรงนี้ครับ แล้วก็กระจังด้านหน้าครับ คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมได้ทำการเปลี่ยนใส่เป็นที่ครอบกระจังกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะ ของแบรนด์ S Sporty ครับ แล้วก็ติดในส่วนของคิ้วฝากระโปรง Extender ตรงรุ่นครับ ด้านล่างครับอีกหนึ่งชิ้นครับ เป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะ ของแบรนด์ S Sporty แบบนี้เลยเป็นสีดำด้าน ตัดกับสีขาวตัวรถนะครับ แล้วก็มีสีดำเงาแซมเข้ามาเพิ่มมิติให้กับตัวรถดูน่ามองยิ่งขึ้นครับ ด้านข้างตัวรถครับ คันนี้อุปกรณ์เพิ่มเติมที่ติดตั้งให้นะครับ ชิ้นแรกครับเป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะ ซึ่งตัวนี้เป็นมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง S Sporty จะเป็นตัวของซุ้มล้อขนาด ไม่ใหญ่มากแล้วกัน ถ้าชอบแนวนี้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ เพิ่มเติมลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ของแวมไพร์ แล้วก็ตัวของคาลิปเปอร์เบรก เปลี่ยนเป็นสีดำซึ่งลายล้อแม็กและตัวของคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ แล้วก็ตัวของลายล้อแม็กเนี่ยเรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ แบบครับ ตัวยางนะครับที่เปลี่ยนมานะครับเป็นแบบ All Terrain นะครับเป็นยางแบบออฟโรดนะครับซึ่งใช้ได้ทุกสภาพถนนครับ ขึ้นมาทางด้านบนครับ รุ่น X นะครับ ทุกรุ่นจะมีในส่วนของระบบ iSmart นะครับก็คือระบบสั่งการผ่านแอปมือถือนะครับ เปิดปิดแอร์ได้เช็คสถานะรถได้ แล้วก็มีโทรฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือนนาน ห้า ปีนะครับ ขึ้นมาข้างบนครับ เป็นในส่วนของหูช้างนะครับ หรือกระจกมองข้างนะครับ คันนี้ได้ทำการติดในส่วนของที่ครอบสีดำเงาแบบนี้เลยให้มันเข้ากับตัวของชุดแต่งทางด้านหน้านะครับ เพราะสีเดิมเขาจะเป็นสีโครเมียมครับ บันไดด้านข้างให้มาครบครับ ตัวเดิมๆนะ ที่เปิดประตูนะครับ เป็นแบบ keyless กุญแจดิจิตอลนะครับ และคันนี้ครับตกแต่งในเรื่องของติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งชิ้นครับ เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะ คิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นเลยครับ แล้วก็ทางด้านบนครับเออได้ทำการติดตั้งอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคานะครับ ซึ่งติดตั้งเพิ่มเติมมาดูเท่ดูเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวมาชมดีไซน์ด้านหลังกัน ด้านท้ายครับอีกหนึ่งชิ้นครับที่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นในส่วนของ roll bar แบรนด์ Outlander แบบนี้เลยนะ ด้านท้ายตัวกระบะครับ ดีไซน์ครับเหมือนทุกคลิปที่เอิร์ธบอกว่ามันจะออกแบบมาไม่เหมือนใครอยู่แล้วครับ ไฟเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับตัวที่ครอบของตัวของฝากระบะตัวนี้นะ เป็นสีดำด้านมามาพร้อมด้วยลวดลายลายเส้นแบบ C curve ซึ่งคันนี้มีกล้องถอยมาให้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ และอีกหนึ่งชิ้นครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของกันชนนะ เป็นของแบรนด์ Outlander พร้อมจุดลากจูงอีก สองตำแหน่งนะ ยังไม่หมดเท่านั้นครับคันนี้ เออได้ทำการติดในส่วนของที่ผ่อนแรงของฝากระโปรงทางด้านหลังนะ ให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับแม็กไลเนอร์เอิร์ธติดมาให้ครบเรียบร้อยแล้วครับ บอกได้เลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญโปรโมชั่นกันอีกสักรอบนึงครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะที่เอิร์ธพามาชมในส่วนกระบะ MG Extender สีขาวคันนี้นะที่ได้ทำการแต่งแบบออฟโรดจัดเต็มไม่ว่าจะใส่ชุดแต่งที่ของแบรนด์ S Sporty และล้อแม็กขอบ สิบแปด รวมๆแล้วเอิร์ธบอกว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วเท่ดุดันไม่เหมือนใครแน่นอนครับแคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสำหรับ MG Extender นะครับก็ราคาพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับก็ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือหรือลูกค้านะครับจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ สามารถติดต่อเอิร์ธได้เลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หรือติดตามทางช่องเพจด้านล่างได้เลยครับ และคลิปหน้านะครับเอิร์ธจะพามารีวิวรถรุ่นอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ